มะนาวดกๆอย่างนี้ พริกดกๆอย่างนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาดูพริกที่บ้านยายแมวนะคะว่า ต้นพริกที่บ้านยายแมวดกและสวยงามมากเลยค่ะ ที่บ้านยายแมวดกเพราะยายแมวใช้สูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ เราไปดูวัสดุในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ และวัสดุในการทำปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลบำรุงรากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายแมวก็จะใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะสำหรับเร่งดอกเร่งผลและ บำรุงรากขั้วเหนียวก้านเหนียวนะคะ และในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็ยังมีพวกวิตามิน B และวิตามินอื่นๆ อีกหลายชนิดนะคะสำหรับบำรุงต้นพืช พืชชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนผสมของเราเราจะใช้น้ำเปล่า 10 ลิตรนะคะสำหรับสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นสวนที่ใหญ่เพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณ เอาได้เลยนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่า 10 ลิตรค่ะ แล้วเราจะใช้ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ 1 ช้อนพูนๆเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 2 ฝาค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B วิตามินอื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะคะสำหรับบำรุงต้นพืช และเร่งรากเร่งผลเร่งดอกนะคะ เสร็จแล้วคนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันละลายเป็นอย่างดีเลยค่ะ เมื่อเรานำไปรดราดแล้ว ต้นพริกต้นพืชของเราก็จะดกและงามค่ะเพื่อนๆค่ะอยากให้พริกดกพริกงามรดราดไปเลยค่ะบำรุงให้เขาเจริญเติบโตเขาจะได้ดกได้งามนะคะรดราดไปเลยค่ะ ค่ะ อยากให้มะนาวติดลูกดกแบบนี้ เราก็ลดไปเลยค่ะ ด้วยสูตรเร่งดอกเร่งผลของเรานะคะ ลดราดไปที่โคนต้นเลยค่ะ เพื่อบำรุงให้ก้านเหนียวขั้วเหนียวนะคะ ลดราดไปเลยค่ะ ค่ะ อย่างต้นมะนาวนะคะ ขนาดต้นเล็กๆ ยังออกผลงามอย่างนี้นะคะ โดยสูตรปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลเลยค่ะ นี่ก็ติดเต็มต้นเลยค่ะ ลดราดไปเลยค่ะ ค่ะอย่างถั่วฝักยาวนี่กำลังเริ่มออกฝักนะคะ เราก็เร่งและบำรุงไปเลยค่ะ ค่ะอย่างดอกไม้นี่อยากให้งามเราก็ลดลาดไปเลยนะคะ ด้วยปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลของเราค่ะ ราดไปเลยค่ะ ค่ะลดลาดไปเลยค่ะ จะได้งามๆนะคะ ด้วยสูตรปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลค่ะ ค่ะสำหรับคลิปสูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ